สวัสดีครับพี่น้องนะครับพ่อครับ เนติ Channel คือเก่าเนาะพี่น้องนะครับ โอ้ยมึงผมนะครับ บ่ได้ตัดยุงเลยนะครับ พี่น้องกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องลมนะครับฝนกำลังลงเม็ดครับปล่อยๆนะครับ อาจจะมื้อนี้พาพี่พี่น้องนะครับ มากินตำถาดได้พี่น้องนะครับ มีผักพายไงนะครับ หรือผักขั้นจองนะครับ พี่น้อง แต่ว่าเหี่ยวแล้วล่ะหลายมือแล้วนะครับ แล้วก็ หน่อไม้นะครับ กับตำกุ้งสดนะพี่น้อง นะครับ มากินข้าวน้ำกันเด้อครับ พี่น้องนะครับแซ่บๆน้ำกันเด้อครับ ผม อาจจะท้ายไ่ได้โดนหรอกพี่น้องฝนดีตกเนาะครับ แต่ได้กินให้พี่ให้น้องเบิ้งจักหน้อยนะครับสิเขาคมแล้วล่ะ <laughs> กุ้ง ใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องใส่ สามสิบนะครับสามสิบสี่สิบตัว กิโลหนึ่งอะพี่น้องนะครับ ผักผ้าครับแซ่บพี่น้อง ฝูงบิน เอฟ สิบหก ข้าวเที่ยงครับพี่น้อง ข้าวเที่ยงแบบ บ๊ายบายเหรอครับสิ บ่ายสามบ่ายสี่หรอก มาจากเหตุงานนะครับ เขาเว้น โอ้ยผักพายคือหวานครับ อืม จะไปตัดผมกับบ่มีร้านเปิด มันมีร้านเปิดกับบ่กล้าไปตัดดอกครับ พี่น้องครับ มันย่านเนาะครับ ย่านขึ้นสมองที่ผมอะ ย่านไว้ก้อนน่ะเนาะครับ ผม ไปไปฝน เออวัตวาเนี่ย ข้าวเหนียวครับติดมือครับพี่น้อง สมกับว่าข้าวเหนียวครับ กุ้งถึงง่ายๆ ขอใหญ่พี่น้องช่วงผมมัน เป็นแบบนี้ อืมเขาติดมือครับฮะ พี่ตกอะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องนะครับจังน้อยลาเลยนะครับผม ก็จะกินบ่แล้วหรอกครับ ครับต้องเข้าห่มเนาะ ขออนุญาตลาพี่ลาน้องเลยครับเนี่ย คำง่ายๆ ขากับม้วนใช่ป่ะเนี่ย ม้วนครับครับ ผักไผ่เขาก็ตำมะฮุ่งครับผมตำ งาม เอาเต็มมือพี่น้องข้าวเหนียวข้าวอีหลีพุ่นน่ะ โอ้ย สมว่าข้าวเหนียวเนาะ นี่แหละเขาเขาเรียกกันว่าข้าวเหนียว ครับ ไล่เขาไล่เขาอ่ะ ลมแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องนะครับ ถ้าพี่และน้องเขาก็ติดมือเนาะ คลิปนี้คลิปนี้ก่อนครับผม <laughs> ท้ายว่าจบดอกพี่น้อง นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ที่เก่านะครับ ขันมากกับกดไลค์กด อ่าแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ